ลมหนาว พัดผ่านมาแค่ชั่วคราว ผ่านมาแล้วผ่านไปแค่ไม่นาน ไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไป ทุกอย่างมีช่วงเวลาของมัน ความสุขพัดผ่านมาไม่นาน แล้วสักวันก็จะจางไป ความเศร้าใจก็เช่นกัน พัดผ่านมาแล้วไม่นาน ก็จะผ่านไปได้เหมือนเช่นเคย ทักทายลมหนาว และเตรียมบอกลาในสักวัน ทักทายความสุข ซึมซับและบอกลากันในช่วงเวลาที่ความเศร้าเข้ามาแทนที่ ทักทายความเศร้า ยอมรับและให้เวลากับความรู้สึกที่แท้จริง แล้วเตรียมบอกลา เพื่อให้ความสุขได้เข้ามาทักทายใหม่อีกครั้ง ขอให้มีความสุขและสนุกกับลมหนาวที่เหลือในปีนี้นะคะ
อะไรที่มันทำด้วยตัวเราเองอ่ะดีที่สุดอย่าไปรออะไรจากใคร อย่าไปรอความรัก อย่าไปรอเงินทองอะไรจากใคร เพราะวันหนึ่งถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเราสร้างทุกอย่างด้วยตัวเราเอง หนึ่งเราภูมิใจสองแม่งโคตรมีเกียรติ และมากไปกว่านั้นต่อให้เราไม่มีใครเราก็ดูแลตัวเองได้
ที่มันไม่มีเธอ
ไม่รู้ว่าเราเดินช้าหรือว่าเวลาเดินเร็วเกินไป สิ่งต่างๆผ่านไปไว เราทุกคนเปลี่ยนแปลง บางคนโหยหาตัวเองในอดีต บางคนมุ่งหน้าค้นหาอนาคต ระหว่างทางอาจมีทั้งความสวยงาม หรืออาจเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ็บปวด บางทีตัวเองในอดีตอาจไม่กลับมาแล้วก็ได้ ไม่ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันก่อนก็ได้ เป็นตัวเองที่เติบโตในวันนี้และวันต่อๆไปอย่างดีก็พอ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ชอบเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่พร้อมจะพัฒนาขึ้นไปอีก การโหยหาตัวเองในอดีต โหยหาตัวเองที่ทำหล่นหายไป อาจเสียเวลาจนเกินไป บางแวบแอบคิดว่า ถ้าตัวเองคนเดิมไม่กลับมา เราจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง อยู่กับตัวเองในปัจจุบัน ยอมรับตัวเองในเวอร์ชั่นของวันนี้ จูงมือกัน เดินหน้าสู่วันพรุ่งนี้ แล้วมาสู้กันใหม่ ขอให้ช่วงเวลานี้และหลังจากนี้เป็นเหมือนพระอาทิตย์ตกริมทะเล ที่คอยปลอบประโลมหัวใจ ทุกคนให้หายเหนื่อย ช่วงเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยมามากเลยใช่ไหม คุณไม่จำเป็นต้องแบกเรื่องราวหนักๆไว้บนบ่าคนเดียวนะ แบ่งเบามันลงไปบ้างก็ได้ ไม่ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งตลอดเวลา คนเราอ่อนแอได้บ้างเหมือนกัน ความอ่อนแอไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าหากรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ คุณขอความช่วยเหลือได้นะ แล้วก็อย่าละเลยสุขภาพมากนัก ถ้ารู้สึกหิวก็ให้กิน ถ้ารู้สึกง่วงก็ให้นอน อย่าฝืนร่างกาย ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวก็ให้พัก อย่าฝืน ถ้าหากว่าไม่ไหว ดูแลทนุถนอมร่างกายและจิตใจเอาไว้ เพราะถ้าถึงวันที่เราป่วยขึ้นมา เราจะคิดถึงร่างกายที่ปกติของเรามากๆเลยแหละ ถ้าหากรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวก็ให้พัก หากรู้สึกว่าใจไม่ไหวก็ให้ผ่อนคลาย เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกกับคุณว่าถึงเวลาที่ต้องพักและผ่อนแล้วล่ะ ขอให้คุณได้ใช้ทุกๆวินาที ทุกๆนาที ทุกๆวันที่เหลืออยู่ในปีนี้อย่างคุ้มค่านะคะ
บางอย่างกอดไว้มันก็ทุกข์นะ จับไว้มันก็เจ็บ ถ้าไม่ไหวอ่ะ ปล่อยมือได้นะ ไม่ต้องโอบไว้ทุกอย่าง ไม่ต้องกอดไว้ทุกสิ่ง ไม่ต้องพยายามจับมือใครที่เขาไม่ได้อยากจะอยู่ข้างๆเราไว้ ไม่ไหวปล่อยได้นะ อย่างน้อยๆเราปล่อยมือแล้ว แต่เรายังเหลือตัวเรานะ เอามือนั้นที่เราพยายามฉุดรั้งทุกอย่างไว้อะ ปล่อยเขา แล้วเอากลับมากอดตัวเองไหม กอดตัวเองแน่นๆนะ เรานี่แหละ คือที่สุดของที่สุดในชีวิตเราแล้ว
รู้ไหมว่าทำไมหลายคนถึงชอบถ่ายภาพท้องฟ้าเก็บไว้ ในความเป็นจริงไม่มีทางเลยที่เราจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองสิ่งใดๆได้ ดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ หรือท้องฟ้า การที่เราชอบถ่ายภาพท้องฟ้า ไม่ได้แปลว่ามีแค่เราคนเดียวที่ถ่ายมันเก็บเอาไว้ ใครๆก็ถ่าย ใครๆก็มอง กลายเป็นความรักที่ไม่เคยหวังครอบครอง ไม่ใช่เจ้าของกัน และไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิมแค่เพียงเสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนไป ท้องฟ้าของพวกเรากับท้องฟ้าของใครๆก็ไม่อาจเหมือนกัน ล้วนแตกต่างกันออกไป ท้องฟ้าจากมุมนี้ก็เป็นแบบนี้ แต่ท้องฟ้าจากอีกฟากฝั่งหนึ่งอาจเป็นอีกรูปแบบก็ได้ เรากับใครบางคนที่เราหลงรักใครบางคนที่เราเองก็ไม่ใช่เจ้าของ และคอยเฝ้ามองจากตรงนี้ ใครสักคนที่ไม่มีวันเหมือนเดิม และอาจเปลี่ยนไปได้ในทุกวินาที ใครสักคนที่มีอีกหลายเวอร์ชั่น ที่เราและใครๆมองเห็นแตกต่างกันไป ถึงรู้เสมอว่าเป็นแบบนั้น แต่เราก็ไม่เคยเลิกมองได้เลยสักวัน
ลองใช้ชีวิตโสดซะบ้างสิ เผื่อจะเจอความสุขก็ได้ มันเจออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเจอความสุขอะ ค่อยออกไปมีความสัมพันธ์ เวลาที่เราออกไปใช้ชีวิต ไปมีความสัมพันธ์ ไปมีความรัก แบบที่พื้นฐานใจเราไม่แน่นนะคะ เราจะได้เรียนรู้ความสุขแค่แป๊บเดียว หลังจากนั้นเรามักจะได้เรียนรู้ความทุกข์แบบยาวนาน เพราะว่าอะไรเรารักไม่เป็น เรารักไม่เป็นแม้กระทั่งตัวเราเองค่ะ
ความสุขของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ไม่มีไม้บรรทัดอันไหนที่จะมาวัดได้ จงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และอยู่ในสิ่งที่ตัวเองรัก สุขใครสุขมัน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอ
ผ่านแต่ละ
จำไว้นะ
นาที ที่มันไม่มีเธอ
โอกาสดีๆอ่ะบางทีมันไม่ได้มาบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองว่าสิ่งนั้นมันคือโอกาสรีบคว้ามันไว้ เราก็ต้องคิดเสมอว่าวันนี้มันอาจจะไม่ใช่โอกาสของเรา แต่มันคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อจุนเจือครอบครัวทำเพื่อให้มีรายได้ เมื่อโอกาสของเรายังมาไม่ถึง แต่มันมีตรงนี้ให้ทำก่อน คุณก็ทำไปก่อน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันมีช่องทางมีโอกาส คุณก็ค่อยแวะไป จะแวะไปได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งละ อีกทางแล้วว่าคุณจะมีโอกาสแวะไปไหม แต่ถ้ามันยังไม่มีโอกาส คุณก็ต้องทำตรงนี้ไปก่อน เพราะถ้าคุณทิ้งตรงนี้ไปแล้วคุณมัวแต่ไปหาแต่โอกาสอย่างเดียว โดยที่คุณไม่รู้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งขนาดไหน อันนั้นก็น่ากลัว